โอ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหลอกให้เสียเงิน ไอ้อ้วนฟักทอง หลอกให้เสียเงิน <laughs> วิตกกังวลลูกมากเกินไปแต่เขาก็ผิดปกติจริงๆนะเมื่อเช้าอ่ะเพิ่งกับเมื่อคืนเนี่ย ไปหาหมอนะคะตรวจเลือด วัดไข้อะไรก็ไม่มีสักอย่างเลยนะคะ เนี่ย ตรวจเลือดแล้ว ไอ้อ้วน แต่ว่าเลือดจะมีผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งคือน้ำตาลสูงนะคะ น้ำตาลเขาสูง ไม่รู้ว่ามีแนวโน้มจะเป็น เบาหวานหรือเปล่า คุณหมอว่ามี2ประเด็นคือ เขาเพิ่งกินอาหารไปหรือเปล่า นะคะถ้าเพิ่งกินอาหารก็จะทำให้น้ำตาลสูงได้ ก็เดี๋ยวรอดูอาการ ดู ถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้นก็จะเอาไปพร้อมพ่อใหญ่ เอาไปพร้อมพ่อใหญ่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้นเอาไปตรวจที่พ่อใหญ่อีก แต่ดูแล้วหน้าตาสดใสไม่น่ามีอะไรหรอกลูก ที่แน่ๆน่ะ หมดไปแล้ว 2,200 อ่ะ 2,200 นะลูก รวมค่าหาหมอค่าคนขับรถค่าน้ำมันยังไม่คิดเลยรู้ไหมเนี่ย ฮะ <laughs> ค่าน้ำมันยังไม่คิดเลยลูกยังไม่คิดค่าน้ำมันเลย โอ้ย 2,200 ถ้าไปพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณ 3,000 ขึ้นเขาอะ ค่าใช้จ่ายแพงมากนะหาหมอลูก ไม่มีอะไรอีกเนาะไม่มีอะไรหรอกนะ ดูแล้วไม่น่ามีอะไรหรอกนะลูกเนาะ พรุ่งนี้ของพ่อใหญ่ก็อีกไม่รู้เท่าไหร่กับฟ้าใสก็อีกหลายตังค์นะคะพ่อใหญ่กับฟ้าใส พรุ่งนี้ก็อีกหลายตังค์ ถ้าไป3นี่เป็นหมื่นแน่เลย ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ฮะไข้ก็ไม่มี หรือว่าเจ็บปากหรือเปล่าไหนดูสิ ดูสิเจ็บปากดูสิ เจ็บปากหรือเปล่าฟันมันออกมาคนนี้ฟันออกไหม แต่เขาฟันออกยาวนะคนเนี้ย ฟันออกยาวนะหรือว่าเจ็บปากหรือเปล่า เนี่ยฟันหนูออกยาวอ่ะลูกเนี่ยออกมายาวเนี่ย หรือยังไง คิดไปทั่วเลยแม่ อ่ะมา นี่มานี่มา มานี่มา อ่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ยดูตาพ่อใหญ่สิเนี่ย โอ้โหได้เห็นตาหวานๆพ่อใหญ่แล้ว เห็นตาหวานๆพ่อใหญ่แล้ว มาแล้วไอ้อ้วนมาแล้วเดินมาแล้ว เริ่มเดินแล้ว มาแล้วโอ้ย สามหนุ่มสามมุม ห้องนี้สามหนุ่มสามมุม ก็ไม่น่ามีอะไรนะคะ ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไร หมอก็บอกว่าถ้าอยากตรวจเบาหวานก็เอาไปตรวจโรงพยาบาลใหญ่ๆอีกทีนึงนะคะหมอบอก เพราะว่าโรงพยาบาลที่เอาไปวันนี้ไม่มีตรวจเบาหวานนะคะไม่มีที่ตรวจเบาหวาน เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีก็แล้วกันนะคะ หมอไม่ให้ยาไม่ให้อะไรมากินเพราะว่าไม่มีไข้ไม่มีอะไร ฉี่พ่อใหญ่กบฉี่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ฉี่ไปทั่วแหละพ่อใหญ่อะ ตั้งแต่ทำหมันตั้งแต่นี่มาเนี่ยฉี่ไปทั่วเลย เหมือนกับว่า ปวดฉี่ตรงไหนก็ฉี่ตรงนั้นใช่ไหมพ่อใหญ่ ใช่ไหม ฮะ ปวดตรงไหนก็ฉี่ตรงนั้นเหรอหรือไงหรือฉี่หยดหรือไง ฉี่ออกเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรู้ตอนเย็นว่าเขาจะกินข้าวปกติไหมถ้ากินข้าวได้ปกติก็ไม่มีอะไรเนี่ยเดินออกมายืนออกมาเล่นแล้วเนี่ย เขาคงอยากจะนอนมั้ง คงอยากจะนอนหรือยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้อ้วนอะ <laughs> ไอ้อ้วนฟักทองอะ แม่ก็กังวลนะเวลาลูกผิดปกติแม่จะสั่งผู้ช่วยไว้เลยว่า ถ้าเห็นแมวผิดปกติไม่กินข้าวไม่อะไรให้รีบบอกนะ พอดีเมื่อวานนี้เขาทำข้าวแล้วเจ้าฟักทองอ่ะไม่กินปกติเขาจะมารอกินแต่เมื่อวานไม่กินพอไม่กินเขาว่านอนเขาว่างั้นแม่เกียงก็เลยกังวลนะคะกลัวว่าเจ้าฟักทองจะเป็นอะไร ก็เลยต้องวันนี้ก็เลยเอาไปหาหมอก่อนนะคะ ฟักทองเอ้ย หน้าตาแบบเนี้ยไม่เป็นไรโอ้หนีแล้วหนีแล้วรำคาญแม่วิ่งหนีแล้วรำคาญไปนั่นละ รำคาญแม่วิ่งหนีแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาออกมาแม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่าแม่ไม่ทำ แม่ไม่ทำแม่ไม่ไปหาหรอก ไอ้อ้วน อ้วนฟักทองน้ำหนัก6 กิโลกว่าๆนะคะ คุณหมอชั่งน้ำหนักวันนี้6 โลกว่าๆก็ยังน้อยกว่าข้าวปั้นข้าวปั้น 8.5 ข้าวปั้น 8.5 นี่6 กว่าๆ หมอเขาก็หัวเราะเลยเขาบอกว่าถ้าแมวบ้านแม่เกียงไปทีไรนี่คือจะไม่ธรรมดาเขาบอก จะตัวใหญ่มาก ฮะ เอ๊ะโอ้โหสุดหล่อของแม่ สุดหล่อของแม่ ไปละ เข้านอนละคงอยากเข้านอนมั้ง หรือว่าเขาจะเข้าหรืออีกทีนึงเขาอาจจะเครียดตอนที่ย้ายห้องไปอยู่ห้องโน้นน่ะ เขาไม่ค่อยกินข้าวกันเลยนะไปอยู่ห้องโน้นเขาอาจจะเครียดหรือเปล่า ย้ายห้องอ่ะ แต่พอกลับมายังไม่ปรับตัวประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ กลับมาแล้วยังไม่ปรับตัวเพราะว่า ตอนแรกอ่ะให้เขาย้ายไปอยู่ห้องโน้นใช่ไหมกับพ่อใหญ่เพราะว่าเพื่อจะให้พ่อใหญ่อยู่ตรงโน้นอ่ะ นี้พอย้ายกลับเข้ามาคือเขาไม่กินข้าวกันเลยนะข้าวอาหารเปียกเคยให้กินเคยกินหมดอ่ะเขาไม่กินกันเลยนะ แล้วพอกลับเข้ามาเขาดูซึมๆ พอกลับออกมาที่เดิมแบบนี้เขาเลยดูซึมๆ คงมีส่วนเนาะคงน่าจะเป็นการ เครียดที่ได้ย้ายห้องแน่ๆเลยคิดว่านะคะ เขาเคยอยู่ห้องนี้มานานไง น่าจะเป็นไปได้นะแม่เกียงคิดได้แล้วน่าจะเป็นการเครียด เครียดว่าตัวเองได้ย้ายห้อง เขาคิดถึงห้องเขาไง เขาคิดถึงห้องนี้ แต่พ่อใหญ่ก็อยู่ได้ทุกห้องอยู่แล้ว พ่อใหญ่ไม่น่ามีปัญหาอะไรละพ่อใหญ่ ไม่มีปัญหาอะไรนะลูกนะ นะไม่เป็นไรเนาะ พ่อใหญ่เก่งพรุ่งนี้ไปหาหมอ นะ เนี่ยเขาก็ตามแม่ตลอดเลย เวลาเปิดประตูห้องโน้นน่ะเขาก็ร้อง เดี๋ยวแม่ออกไปข้างนอกนะรอดูนะว่าเขาจะออกมาร้องไหมฟักทอง ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาร้องแล้วออกมาร้องแล้ว นี่ เอาไผ่แมวร้องแล้วร้องแล้วจะกินไผ่แมว นี่ปกติแล้วนะคะทุกคนนี่ปกติแล้วนะคะจะกินไผ่แมว นี่ครับครับครับลูกครับ พ่อใหญ่อ่ะลูก กินไผ่แมว เอาไปแย่งกันทำไมลูก อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอ่ะ กินไผ่แมว กินไผ่แมวได้ปกติแล้วนะคะ พ่อแม่ไม่ต้องกังวลแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวปะปังข้าวหลามเดี๋ยวก่อนลูก พ่อใหญ่มากินกับเขาของตัวเองไม่เยอะมีตรงนี้ไม่กิน มากินกับเขานี่พ่อใหญ่ มากินกับเขา กินจ้ะกินจ้ะลูก เดี๋ยวเอามาให้อีก เออ <laughs> คงเครียดกับการย้ายห้องมากกว่าคิดว่านะ ตอนนี้ก็มากินไผ่ละเนี่ยกินเรียบร้อยละ <laughs> เก่งมากๆเลยสบายใจแล้วนะคะ พ่อแม่เห็นแบบนี้สบายใจแล้วนะ แม่เกียงก็สบายใจแล้วนะคะได้เอาลูกไปตรวจไปอะไรการฉี่ก็ปกติไม่มีอะไรนะคะ ที่สำคัญกลัวนั่นแหละกลัวลูกเป็นนิ่วฉี่ไม่ออกให้หมอไปดูก่อนอันดับแรกนะคะแต่ก็หมอบอกว่าเขาฉี่ได้นะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรนะคะปกติแล้ว กินไผ่ได้แล้วสบายใจ